ค่ะคุณพึ่งนภาค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็อ้างอิงข้อมูลที่ได้มีการเจรจากับสวนะคะว่าเสียงเพียงพอสำหรับการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบค่ะในทางกลับกันสองสวนะคะสมชายและเสรีย้ำถึงปมที่สวยังติดใจก็คือนโยบายในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอาจจะทำให้ไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังคงเน้นย้ำความมั่นใจในเสียงสนับสนุนจากสวโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอ้างอิงข้อมูลจากนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคที่มีการเจรจากับสวยังเป็นไปได้ด้วยดีมี ห้าสิบถึงหกสิบ เสียงสวไม่ใช่แค่ห้าเสียงตามที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สวระบุนะคะขณะที่นายเสรีเน้นย้ำว่ามีเพียงห้าเสียงของสวที่เปิดหน้าสนับสนุนนอกนั้นยังติดใจนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่กังวลว่าจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศแต่นายพิธาก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ปลดล็อกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่นายสมชายแสวงการขอให้ทบทวนเพราะเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วและพรรคก้าวไกลนั้นจะใช้วิธีการอธิบายทำความเข้าใจให้มากขึ้นอีกทั้งยังไม่กังวลนะคะกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้อัยการสูงสุดชี้แจงคำร้องตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
นะครับพยายามที่จะทลายกำแพงแล้วก็สร้างความเข้าใจกันระหว่างสองสภาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณศิริกัญญาเคยให้สัมภาษณ์ไปเป็นเรื่องจริงว่ามีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าวุฒิสภาทุกคนก็ไม่มีโอกาสที่จะพูดกับสื่อมวลชนทุกคนเนาะคงจะมีอยู่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ในอีกสองในสองฝั่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เห็นด้วยกับการโหวตเลือกให้ผมเป็นนายกหรือฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามแต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ไม่มีโอกาสที่ได้พูดกับ สื่อมวลชนหรือยังไม่ได้บอกความคิดของเขาออกมาเพราะฉะนั้นก็ยังรอเวลาอยู่ครับ
เวลาบอกว่ามีความคืบหน้าพอระบุเป็นตัวเลขได้ไหมคะคุณพิธาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่คะสวที่สนับสนุน
เพียงพอกับการให้ผมเป็นนายกครับ
คุณพิธามั่นใจว่าเสียงสวที่สนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกจะมากพอที่ทำให้คุณพิธาได้ตำแหน่งนี้จริงไหม
อ๋อถ้ามากพอก็ถ้าถ้าถ้ามากพอก็เป็นไปเลยครับ
แต่เท่าที่คุณเสรีได้พูดคุยเป็นแบบนั้นไหมคะ
ก็ที่อย่างที่ปรากฏนะฮะ ว่ายังไม่เห็นมีใครที่แสดงออกมาชัดเจนนอกจากสิบเจ็ดคนที่ถูกเสนอชื่อ และสิบเจ็ดคนดังกล่าวนั้นหลายคนออกมาปฏิเสธ นะครับว่าถูกเอาชื่อไปใส่โดย ไม่ได้ไปเสนอแนวทางอย่างนั้น นะครับหมอเจตหมอตวง นะครับคุณหมอพรทิพย์ นะครับคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ไม่ได้ระบุชื่อเพียงแต่หลายท่านอาจจะบอกว่า ถ้าได้เสียงข้างมากจะเลือกให้ นะฮะถ้ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ การได้เสียงข้างมากทุกคน พูดตรงกันว่าถ้าเสียงข้างมากแล้วเนี่ย ได้เสียงข้างมากแล้วยังไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่ลงให้
<laughs> ด้านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เตรียมทำหนังสือถึงสสในวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาในวันที่สามกรกฎาคมให้กับสมาชิกได้รับทราบและในวันที่สี่กรกฎาคมจะเป็นการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะขณะที่นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรชี้แจงจำนวนสสล่าสุดจากห้าร้อยคนลดลงเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนค่ะเพราะศาลอาญามีนบุรีแจ้งมาว่าคดีเมาแล้วขับของนางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลถึงที่สุดแล้วก็เท่ากับว่าสิ้นสมาชิกภาพสสแล้วรอการเลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาแทนหลังมีประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ค่ะขณะที่การรายงานตัวของสสต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เป็นวันที่แปดแล้วนะคะนอกจากพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบคนในช่วงเช้าที่พร้อมใจสวมใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวด้านหน้าสกรีนคำว่าเราคือผู้แทนราษฎรเรามาจากประชาชนทับด้วยสูทหรือเสื้อแจ็คเก็ตถือฤกษ์วันพระราชทานรัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยเข้ารายงานตัวแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีสสพรรครวมไทยสร้างชาติมารายงานตัวเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะคือนางสาววชิราพรกาญจนะและจนถึงขณะนี้มีผู้มารายงานตัวแล้ว สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะคะขาดเพียง สิบสอง คนซึ่งเป็นสสของพรรคชาติไทยพัฒนา แปด คนรวมไทยสร้างชาติ สาม คนและพรรคเพื่อไทย หนึ่ง คนค่ะ มีรายงานข่าวนะคะว่าหนึ่งคนของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและหนึ่งในสามของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคส่วนแปดท่านของชาติไทยพัฒนาวันพรุ่งนี้นัดแนะออกจากพรรคประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมารายงานตัวพร้อมกันที่นี่ค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ